รักดอกจึงหยอกเล่น สวัสดีค่ะ พบกับเดียนอีกครั้งในทุกเช้าวันจันทร์กับช่วง รักดอกจึงหยอกเล่น วันนี้ผู้โชคดีจะไปลงที่ดาราคนดังคนไหน ตามไปชมพร้อมๆกันเลยค่ะ เริ่มคนแรกกับพระเอกในดวงใจของเดียนอย่างหนุ่มอนันดาเอฟเวลลิงแฮมที่ครองสถานะโสดได้ไม่ทันไรก็โดนซะแล้ว เพราะโดนนักข่าวงัดหลักฐานมาถามถึงความสัมพันธ์กับสาวแอมชายนันท์นางเอกสาวที่เคยร่วมงานกันมาก่อน รายละเอียดเป็นอย่างไรไม่ทราบค่ะ แต่เดียนขอให้สังเกตอาการของหนุ่มอนันดาให้ดีๆ
ทำไมอะจ๊ะ
อ่ะเราเจอเขาล่าสุดเมื่อไหร่ เราเจอเขาล่าสุดเมื่อไหร่คะ
ไม่อันนี้คือจากแบบสมัย Happy Birthday
แต่คือไปเจอมาจริงเร็วๆนี้ใช่ไหม
ไม่ก็เจอคุยกันตลอด
กับแอมลุ้นขึ้นไหมคะ
ไม่เราเพื่อนกันตั้งแต
ตอนนั้นก็เพื่อนกันตอนแรกอะ
่ ผมไม่พูดอะไรนะกูเฉยๆรอดูแล้วกัน
พี่อนันดาคะยังยืนยันใช่ไหมคะว่าโสดไม่มีใคร
แต่คือ โสดโสด
เมื่อย เมื่อย
แล้วไม่ถามอย่างนี้ตั้งแต่ต้น
แหม่โดนนักข่าวต้อนสักขนาดนี้ก็เล่นเอาไปไม่เป็นเหมือนกันนะคะหนุ่มอนันดา เพิ่งจะผ่านพ้นวันเกิดของหวานใจหนุ่มโน้ตวิเศษมาหมาดๆสาวปูของเราจึงขอโชว์หวานออกสื่อ ร้องเพลง Happy Birthday to you ผ่านอินสตาแกรมมันซะเลย และเดียนก็ภูมิใจนำเสนอ เบื้องหลังกว่าจะได้คลิปที่สุดแสนจะน่ารักอย่างนี้
มาพี่ร้องเดี๋ยวหนูถ่าย ขอลงไปได้ไหมนะ โบทุกคนอยาก happy birthday นะ พร้อมเปล่า 5 4 3 2
เห็นอย่างนี้แล้วเดียนขอให้สามคำเดียนอิจฉาบอกเลย เพราะฉะนั้นวันนี้เดียนคงต้องขอตัวไปสงบสติอารมณ์สักนิดหนึ่ง แล้วกลับมาพบกันใหม่สัปดาห์หน้า ตามดูกันสิว่า ดาราคนดังคนไหนจะโดน แต่ไม่เอาไม่เอาไม่โกรธเพราะรักดอกจึงหยอกเล่น